สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตไอเทมเป็น UGC ฟรีนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นมงกุฎสีดำอันนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งเขานะคะจะมีการแจกค่ะ ในวันที่ 4 มิถุนายนนี้นะ ตอนเวลาเที่ยงคืนค่ะ ถึงเวลาตีหนึ่งนะคะ เป็นเวลาประมาณนี้ค่ะ โดยการรับมาทุกคนคือเขาเนี่ยได้บอกนะคะว่าจะต้องรับผ่าน map ค่ะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ทุกคนยังไม่ได้มีลิงก์ไอเทมนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีลิงก์ map เลยค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถติดตามการประกาศเนี่ยได้จาก Twitter ของคนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ Twitter นะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นเขาสีแดงอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ ซึ่งเขานะคะจะมีการแจกในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ค่ะ ตอนเวลาตี 2นะคะสำหรับลิงก์ไอเทมนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถติดตามได้จาก Discord นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ Discord ของเขานะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนข้อมูลอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดตามใน Discord ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเขายังไม่มีการแจ้งนะว่าจะแจกในแบบหรือว่าเป็นแจกแบบลิงก์ธรรมดาค่ะ ทุกคนนะคะสามารถติดตามใน Discord ได้เลยนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ